คุณผู้ชมครับ เกาะติดข่าวใหญ่กันเลยครับ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี เร่งสร้างถนนเลียบแนวชายแดน ทำไมต้องสร้าง หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีกำลังดำเนินการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนอย่างเร่งด่วนครับ เพื่อเป็นเส้นทางสำคัญในการส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่ เพื่อป้องกันการละเมิดอธิปไตยของชาติ และยังเป็นการปรับปรุงพื้นที่ที่เป็นร่องลึกรูปตัวยูให้กลับคืนสู่สภาพเดิมด้วยครับ คืบหน้าแค่ไหน โครงการนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ โดยมีเป้าหมายรวมที่ สิบห้า กิโลเมตร และตอนนี้สามารถดำเนินการไปแล้ว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร เหลือระยะทางอีกเพียง สิบสองจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ มาตรการสำคัญ การสร้างถนนในครั้งนี้ ถือเป็นมาตรการสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคง ป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบกระทำความผิดกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนของกองทัพเรือให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับ การสร้างถนนสายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของประเทศ คุณคิดว่าการสร้างถนนแบบนี้จะช่วยป้องกันปัญหาชายแดนได้อย่างไรบ้าง เข้ามาคอมเมนต์ด่วนๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ